สวัสดีปีใหม่ครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Dragon Ball Legends กันอีกเช่นเคยนะครับ ปีใหม่นี้ก็ขอให้เพื่อนๆสุ่มกาชาในเกมนี้ไม่เกลือนะครับ ขอให้ออกได้ภายใน 2-3 มัลติก็พอนะ วันนี้เราจะมาสุ่มกาชาตู้ปีใหม่กันครับป่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าในตู้ประกอบไปด้วยใครบ้างนะ ถือว่าเป็นตู้ที่ดีมาครับ ตัวละครตัวแรกก็คือโกคูไดมะนะครับ ตามมาติดๆด้วยโกคูซูเปอร์ไซย่า2นะครับเบจิโต้ครับ โกคูแบ็ก โกเทนคูซูเปอร์ไซย่า3ครับโกคูนะครับบอลเกงกิถือว่ามีตัวใหม่ๆเยอะนะครับเนี่ยโบลี่โอเมก้าเชนลอนนะครับโกคูก็อด ตัวใหม่ๆเยอะนะครับเนี่ยอัลติเมทโกฮัง ซูเปอร์ไซย่าเวจิโต้นะครับก็อด SS เวจิโต้นะครับ นัปปะ ซูเปอร์เบบี้2นะครับซูเปอร์ไซย่าเวจิต้านะครับโกคูร่างเด็กบอลเกงกิ ซูเปอร์17นะครับ ผมว่าตู้นี้ก็พอที่จะคุ้มที่จะเปิดนะครับเพราะว่าการันตี LF ทุก multi เลยนะไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่าผมจะได้ตัวใหม่ๆครบรอบ6ปีหรือ7ปีกันหรือเปล่านะ ไม่ใช่7ปีดิต้องเป็นตัวเฟสตัวล่าสุดดีเนาะ อย่าหลุดเลทไปไกลเลยแล้วกัน มัลติแรกนี่เป็นซูเปอร์ไซย่าธรรมดานี่ลำบากนะครับ โอ้โหตามมาด้วยเกงกีอีก คิดว่าน่าจะจบแหละ ไม่น่าจะได้ตัวที่แบบหวือหวามากนะครับ แอนิเมชันธรรมดาเกิน เพื่อนๆคนไหนที่เปิดแล้วได้ตัวอะไรคุยกันคอมเมนต์กันมาได้นะครับ ผมก็อยากได้นะครับเบจิโต้ตัวเฟสตัวใหม่อ่ะไม่รู้ว่าหวังมากเกินไปหรือเปล่า หรือไม่ก็อ่ะตัวครบรอบ6ปีก็ได้ครับ โอ้โหนี่ไงขอเยอะเกินไปฟรีเซอร์เก่าเกิน มันไม่จบแค่นี้ใช่ป่ะ อย่าบอกนะว่าจบแค่นี้ ยังไม่จบใช่ไหม โกคูแบ็ก ยังไม่จบใช่ไหม โอ้โหซามัสฟิวชั่น เฮ้ย ไม่จบใช่ไหม โอ้ย โอเมก้าเชนลอน ขอบอกเลยนะครับ multi นี้ถึงจะเราจะได้ LF ถึง3ตัว แต่ผมก็บอกว่ามันเกลือครับ ถือว่าไม่นับ โอ้โห แบบผมก็นึกว่าจะได้ดีกว่านี้นะ สุดท้ายเกลือจริง ก็หวังว่าอีก2 multi จะไม่เกลือแบบนี้นะครับ โอ้โห ไม่ไหวนะ ถ้าเกิดสมมติว่าเราได้ LF ตัวเก่าๆแบบนี้ โอเมก้าเชนลอนนี่ก็ทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับ แต่ว่าแต่ทำไมในตู้มี LF ต้องเยอะทำไมเอาแต่ตัวเก่าๆออกมาขนาดนี้ครับ โอ้โห multi นี้ก็น่าจะไม่ได้มีอะไรที่แบบว่าให้ลุ้นมากเท่าไหร่เลยจริงๆนะ ไม่ต้องหวังครับหน้าตู้ โอ้ยบ่นเยอะเกินไปทรังส์ สุดจริงอะครับ ว่าแต่เราไม่เห็นเขาอยู่ในหน้าตู้ไม่ใช่เหรอครับโผล่มาจากไหนเนี่ย มันยังไม่จบแค่นี้ใช่ปะ โบลี่ อย่าบอกนะว่าจบแค่นี้ โอ้ยทางมาเยอะเกิน
Nope.
โอ้โห ปูคิด สุดจริง จบแล้วเหรอครับ ผมไม่เห็นบูคิดกระทังอยู่ในตู้เลยนี่นะทำไมมาให้ผมแบบนี้นะครับ โอ้โห หวังว่ามัลติสุดท้ายคงจะได้ตัวข้างตู้ที่ดีๆหน่อยแล้วกันเนาะไม่ต้องหวังตัวหน้าตู้ก็ได้นะครับ ขอถอนคำพูดได้ไหมครับว่าเป็นตู้ที่ดีน่าเปิด โอ้โห จบกัน เฮ้ย แต่มีบูมา ก็พอมีสีสันบ้างแหละอะ เรียบร้อยครับ ไม่ได้การันตีหน้าตู้ด้วย ถ้ามีเบจิต้าบูมาอีกตัวก็น่าจะพอโอเคนะครับ โอ้ ก็ยังดีครับซูเปอร์ไซย่า3โกเทนครูสก็ยังโอเคกว่า 2 multi แรกที่ได้ฟรีเซอร์อย่างเงี้ย ซามัสอย่างเงี้ย แล้วก็ถังอย่างเงี้ย เอามาเพื่อ
綺麗な花火ですよ。
โอ้โห อย่าบอกนะว่าจบแค่นี้ โอ้ย ทำไมโกเทนมาเยอะจัง อย่าบอกนะว่าจบแค่นี้มาต่ออีกหน่อยได้ไหม โกฮัง ultimate โกฮังมาก็ได้นะ multi เนี้ย เฮ้ย จะเยอะเกินไปไหมเนี่ยโกเทนครูสหรือว่าเป็น multi ของโกเทนครูสเนี่ย จบแล้วเหรอ อย่าพึ่งนะ
星は壊せた。
โอ้ยซูเปอร์ไซย่าโกคู
た一人の人間は壊せないようだな。
ถามจริงเพื่อนๆ เห็นไหมครับผมต้นปีวันแรกของปีใหม่ สุดจริงนะครับ ตัวที่ผมเปิดได้ดีที่สุดก็น่าจะเป็นซูเปอร์ไซย่า3โกเทนครูสนะ เพื่อนๆคนไหนที่เปิดได้ตัวละครอะไรบ้างในตู้นี้ก็คุยกันได้คอมเมนต์กันได้นะครับผมรบกวนเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าขอให้เพื่อนๆโชคดีในตู้นี้ได้ตัวใหม่ๆนะครับผม